พอเราได้ไซส์ที่พื้นที่งานที่เราจะทำเราก็จะสเก็ตคร่าวๆว่า ตรงที่จะเพ้นยากก็คือขอบ ขอบของถุงผ้าเราอาจจะวางพื้นที่ทำงานคือเว้นจากถุงขอบถุงผ้ามาสักประมาณหนึ่งนิ้ว ตรงนี้เราจะไม่ทำงาน ช่วงนี้เราจะไม่ทำเพราะฉะนั้นเราจะมาออกแบบตรงข้างใน โดย ถุงผ้าที่เราจะเพ้นเนี่ย โดยพื้นที่ในถุงผ้าที่เราจะทำปุ๊บเราก็จะวางแผนว่าในบริเวณนี้ เราจะวางเป็นตัวหนังสือ ช่วงนี้เราจะเป็นตัวหนังสือ บริเวณนี้จะให้เป็นลาย ถามว่าทำไมเราต้องออกแบบก่อนเพราะว่าพอเราออกแบบร่างลายเสร็จเราจะลอกลายที่เราออกแบบเนี่ยลงบนถุงผ้าเพื่อให้ง่ายในการเพ้นท์ ปึ๊บพอเราได้พื้นที่แล้ว ตัวหนังสือเราจะไปใส่ทีหลังเราก็จะออกแบบเลยครับ อันนี้ง่ายๆคือเราจะทำเหมือนกรอบดอกไม้เราก็จะวาดคร่าวๆก่อนว่าตรงนี้เป็นดอกหนึ่ง อันนี้เป็นอีกดอกหนึ่ง แล้วก็ใช้ใบใช้ใบเนี่ยในการเสริมเอาครับว่าเราจะให้มันมีความอ่อนช้อยน่ารักหรือ สวยขึ้นมายังไง เราก็จะอันนี้เป็นการเขียนคร่าวๆก่อนเราออกแบบคร่าวๆให้มันเต็มพื้นที่ในการทำงาน สำหรับ คนที่จะออกแบบแบบง่ายนะครับเราสามารถจะ ออกแบบด้านเดียวแล้วใช้สองด้านก็ได้แต่ว่าให้นึกถึงว่าถ้านึกถึงใจว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเองเนี่ยออกแบบสองด้านเหมือนกันมันดูมันดูง่ายไปหน่อยคือมันดูเหมือนกับเรามักง่ายไปหน่อย นั้นอีกด้านหนึ่งเราจะออกแบบเป็นอีกอีกแบบหนึ่ง ส่วนลายที่เราใช้เขียนเดี๋ยวตอนเราเราลอกจริงๆเราเขียนจริงๆเราจะเขียนให้มันปราณีตกว่านี้แต่ว่าตรงนี้เป็นการลงพื้นที่ให้มันเต็มก่อน สมมติว่าเราวางไว้ว่าริมนี้เราให้ดอกเหมือนดอกเดซี่คือกลีบยาว ส่วนริมนี้ ออกเป็นเหมือนดอกเอ่อ เหมือนเป็น ดอกกุหลาบ มีการกินซ้อนเข้ามาใต้ดอกต้นดอกอื่นบ้าง ส่วนอันนี้อาจจะเป็น ดอก ตูมบ้างไม่เหมือนฝั่งนู้น เหมือนออกเหมือนออกออกเหมือนดอกชบาแล้วก็มีใบเสริมนิดหน่อย ถามว่าทำไมเราต้องมีใบเนื่องจากว่าถ้าเป็นดอกเดี่ยวๆเนี่ยมันจะดู มันจะดูซ้ำกันแล้วก็มันจะกลืนกันเอง ตรงใบเนี่ยเราจะใช้สีที่มันเป็นสีตัดกับดอก ปึ๊บเมื่อได้แล้วปึ๊บคราวนี้เราก็จะลอกลายนี้ลงบนถุงผ้าถามว่าเราจะลอกได้ยังไง ในการในคอนเซปต์ในการวางแผนเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เรามีดินสอใช้เราจะใช้ดินสอทำให้กระดาษกับลายลายที่เราร่างอยู่เนี่ยเป็นกระดาษก๊อปปี้โดยการเราจะใช้ดินสอ ดินสอที่เราแนะนำอุปกรณ์ในเบื้องต้นแล้วดินสอปกติปัจจุบันดินสอจะมีสองแบบนะครับ ดินสอจะมีไส้ที่เป็นกราไฟต์กับไส้ที่เป็นคาร์บอน ที่มันต่างกันก็คือว่าดินสอสมัยใหม่ที่เป็นไส้กราไฟต์เนี่ยมันจะลอกไม่ค่อยติดวิธีลอกก็คือว่าเรากลับด้านครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็น รอยคร่าวๆที่เราลอกลายเอาไว้ อืม เราก็จะใช้ดินสอที่เป็นคาร์บอนคือจะมีความเงานิดๆ แต่ถ้าเป็นกราไฟต์จะไม่จะไม่ค่อยเงา อ่า นี่คือข้อแตกต่างกันเราจะใช้ดินสอที่เป็นกราไฟต์ไอ้ดินสอที่เป็นคาร์บอน แล้วเราก็ระบายเลยครับ ตรงไหนที่มันมีลายนูนขึ้นมาเราลอกลงไปเลยตรงนั้น เพราะเราจะรู้แล้วพื้นที่ในการทำงาน เดี๋ยวเราจะเฉลยว่าทำไมเราถึงจะต้องระบายดินสอลงไป เอาละครับ พอเราระบายเสร็จแล้ว ตรงนี้เราจะพบว่า รอยดินสออยู่ข้างล่างลายอยู่ข้างบนคราวนี้เราจะขยับลาย อย่างหนึ่งที่เราจะพบก็คือว่า เราใช้ดินสอระบายด้านหลังกระดาษเนี่ยครับเพื่อให้เป็นเหมือนกระดาษคาร์บอน พอเราใช้ปากกา เขียนไปที่กระดาษอย่างเช่นสมมุติว่าอาจารย์เขียนรูปสี่เหลี่ยมลงไปนะครับ ไม่ต้องกดแรงมากเอากดแค่พอทะลุ แล้วเราก็ฝนลงไปปุ๊บรอยตรงนี้พอพลิกด้านหลังมามันจะเห็นรอยสี่เหลี่ยมจางๆ พอจะเห็นไหมครับ เราก็จะเขียนพื้นที่เลยครับว่า ดอกลอกตามลายนะครับดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ ค่อยๆฝนไปเบาๆ ปั๊บเมื่อเราฝนเสร็จแล้วเราจะเห็นรอยจางๆอยู่ด้านหลังนี่ อาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นรอยลายกลีบ เนื่องจากว่าที่มันไม่ชัดมากเราต้องการให้มันซักออกง่าย แล้วก็จะลอกลายในขั้นตอนนี้เราจะเป็นการลอกลายที่เราที่เราลงไว้ เพื่อลอกตามพื้นที่จะเห็นว่ามือด้านหนึ่งกดไว้เพื่อไม่ให้ลายเราขยับ แต่สำหรับคนที่มีพื้นฐานในการวาดรูปอยู่แล้วนะครับเราก็จะ ลอกแค่ขอบด้านนอกก็ได้เราจะรู้พื้นที่ว่าดอกแต่ละดอกเนี่ยเราจะให้ใหญ่สักแค่ไหน แล้วก็จะลอกไปเรื่อยๆ สำหรับมือใหม่นะครับควรจะลอกลายให้ครบเพื่อจะได้ที่ ไม่งงว่าส่วนไหนใบส่วนไหนดอกดอกไหนเป็นดอกไหนแล้วก็จะลอกใบไว้ด้วย ครับ เมื่อลอกด้านหนึ่งเสร็จแล้วเราก็กลับมาลอกอีกด้านหนึ่งนะ หรือด้านนี้ที่เรายังไม่ได้ลอก เพราะฉะนั้นในการฝนดินสอในขั้นต้นเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับถ้าเราต้องการถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องการให้เห็นลายชัดๆเราก็จะฝนดินสอให้มันลงไปเข้มๆสำหรับดินสอที่เป็นเนื้อคาร์บอนเนี่ยเนื้อถ่านเนี่ยมันจะลงไปเข้มแต่สำหรับคนที่เป็นซื้อดินสอรุ่นใหม่สมัยใหม่เนี่ย มันจะไม่ค่อยเข้มเพราะว่าเนื้อกาไฟมันจะไม่ค่อยออกพอคือติดที่กระดาษแล้วแล้วฝนแล้วมันจะไม่ค่อยออกจากกระดาษ ครับ สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับที่เป็นมือใหม่ เราก็จะลอกให้ครบ มีข้อแนะนำนิดนึงครับสำหรับมือใหม่เนี่ยในงานชิ้นแรกเราควรจะลอกให้ให้ลายเนี่ยอยู่มือ พอเราทำไปใบที่สองใบที่สามเราอาจจะไม่ต้องมานั่งลอกลายเยอะนะครับเพราะว่าเราจะเริ่มจำลายได้ เราจะสาสามารถทำงานได้เหมือนมืออาชีพคือเราสามารถลอกแต่ลายกรอบด้านนอก แล้วเราก็จะสามารถด้นลายด้านในได้เลย ในเมื่อลอกเสร็จแล้วปุ๊บ จะเห็นเหมือนบริเวณนี้ครับ จะเห็นลายคร่าวๆว่ามันเป็นกลีบจางๆ เพราะเนื่องจากว่า เรา ใช้ดินสอ ระบายระบายลายดินสอลงไปจาง ลายมันก็จะออกมาจางแต่ถ้าเราระบายเข้มมากมันจะออกมาเข้ม ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการวาดตาม ลายที่เราได้ลอกไว้ อุปกรณ์ที่เราแนะนำไปแล้วสองอย่างที่เบื้องต้นก็คือว่า หนึ่งเป็นปากกา permanent และและสองปากกาไวท์บอร์ด อุปกรณ์ที่แนะนำให้ใช้นะครับก็คือ ต้องเป็นปากกา permanent สีดำ เพราะเนื่องจากว่าปากกาไวท์บอร์ดเนี่ยซัก จะไม่ทนกับการซักเราก็จึงจะไม่ใช้ปากกาไวท์บอร์ด ที่แนะนำก็คือว่าเพราะเนื่องจากว่าในการในในร้านเครื่องเขียนเนี่ยจะมีสองอย่าง อาจจะใช้แทนกันในการเขียนบางอย่างได้แต่ว่าถามว่าในการซักเนี่ย หมึกของไวท์บอร์ดจะไม่ทน ส่วนปากกา permanent ที่แนะนำเนี่ยครับ เราจะแนะนำให้เป็นสีดำสีเดียวสีอื่นมีการทดลองแล้วว่าในการใช้ปากกา permanent สีอื่นเนี่ย สีจะตก พอลูกค้านำนำถุงผ้าไปซักแล้วเนี่ยสีจะเริ่มตกตั้งแต่ครั้งแรกทำให้สีดำที่เรา paint เนี่ยมันไม่ชัดสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ปากกา permanent ที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย วาดตามลายที่เราได้ลอกไปแล้ว แต่สำหรับมืออาชีพแล้วเรามีลายเราสามารถด้นได้เลยให้จำให้ได้ว่าด้านไหนด้านบนด้านล่าง อย่างลายที่เราออกแบบมาเนี่ย จะง่ายสำหรับในการทำงานเบื้องต้นคือด้านบนมีสามดอกด้านล่างมีสามดอกส่วนที่เหลือเราจะมาเติมทีหลัง นั้นเพื่อความอ่อนหวานเนี่ยครับเราอาจจะให้ดอกกลางข้างชิ้นล่างดอกกลางใหญ่ข้างๆเล็กส่วนข้างบนดอกกลางเล็กข้างๆใหญ่ เพื่อให้มีการสมดุลแล้วเราจะเขียนชื่อด้านตอนท้ายครับนี่เราก็จะเริ่มเลยในการ เขียนลาย สำหรับคนที่เป็นมืออาชีพแล้ว เขียนได้เลยครับ ปากกา permanent ที่เราแนะนำเนี่ยเนื่องจากว่า ในการทำธุรกิจ เบื้องต้นเนี่ยใช้อุปกรณ์น้อยที่สุดเพราะฉะนั้น อุปกรณ์เราพยายามหาอุปกรณ์ที่มันได้ราคาถูก แล้วเราค่อยๆเขียนไปนะครับให้มันได้ สัดส่วนที่มันสวยสวยงามสมดุลหน่อย ค่อยๆล่างไป เห็นไหมครับมันเป็นลายซ้ำๆซ้ำๆ ถึงแนะนำว่าสำหรับผู้ที่ มีทักษะในการวาดรูปแล้วอาจจะไม่ต้องร่างลาย อาจจะวาดตามที่เราเราลอกได้เลยแต่สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับเราอาจจะหัดคัดหัดร่างลายในกระดาษ ให้สวยงามก่อนแล้วเราค่อยลอกให้มันได้ได้ดอกที่สวยงามกว่าเดิม สมมุติว่าทำสิบใบพยายามอย่าให้ดอกมันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นงานฝีมือ แต่ละดอกเราให้สลับไปสลับมาเพื่อความสวยงามได้ ดูตามความสวยงามครับว่าจะเอาดอกใหญ่สักแค่ไหนสมมติเราเอาแค่นี้ดอกกลางแค่นี้ปุ๊บอ่าตรงนี้เติมหน่อยให้มันดูกลม ดอกริมขวาเราออกแบบให้เหมือนเป็นดอกเดซี่นั้น เราก็จะเขียนเกสรก่อน แล้วก็ อาจจะเห็นลายจางๆครับที่ร่างไว้แล้วแต่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ลายรอยดินสอที่เราร่างไว้เนี่ยครับ มันจะซักออกได้แต่สำหรับปากกา permanent ถ้าต้องระวังเรื่องเลอะเพราะเลอะแล้วเลอะเลย มือใหม่ถึงจำเป็นจะต้องหัด ร่างลายก่อนแล้วค่อยลอกนี่ครับเดซี่กลีบมันจะเท่าๆกันค่อยๆไปครับ ตรงไหนที่มันไม่ชัดซ้ำได้ ค่อยๆไปครับ ซ้ำได้ เนื่องจากว่าเราเป็นงานเพ้นท์เป็นงานฝีมือนะครับ เสน่ห์มันจะอยู่ที่ว่า ตาค่าสัดส่วน มีความคงที่มันจะสวยแต่ว่าไม่ใช่คงที่จนเป็นเหมือนพิมพ์ออกมาจากเครื่อง เราจะต้องดูว่ามันมีมาตรฐานในการวาด ตรงไหนที่ดูไม่เรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อย ครับงานเพ้นท์จะมีราคาแพงตรงที่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะต้องเนียบ เห็นไหมครับ ถ้าเราดูในตอนแรกเนี่ยเราร่างลายมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเราต้องมานั่งลอกมันอาจจะยากสำหรับคนที่เริ่มลอกหลายๆลายแล้วจะเขียนแต่พื้นที่ด้านนอกแล้วเราก็เขียนลายด้านในอ่ะส่วนดอกข้างนี้ เราก็จะเป็น ดอกที่ มีใบแหลมนิดนึงขอบกลีบแหลมนิดนึง กินเข้าไปในดอกอื่นได้ครับไม่ต้องซีเรียส สมมุติว่าเราลากไปแล้วอีกอันหนึ่งมาอ้าวมันไม่ค่อยติดเหมือนเดิมครับเราซ้ำได้ไม่ต้องซีเรียส งานฝีมือแก้ได้ด้นด้นมือได้ ปั๊บ ถามว่า เอ๊ะทำไมใบยังไม่เพิ่มเดี๋ยวใบเรารอดูตอนเราลงสีครับว่าเราควรจะเพิ่มเส้นหรือไม่เพิ่มเส้น ส่วนยอดอ่อนๆเนี่ยเราอาจจะเพิ่มไว้ก่อนก็ได้ครับยอดอ่อนๆเพื่อทำให้ดูงานมันคมขึ้น มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆในการแนะนำนะครับลากเส้นตรงออกไปก่อนแล้วก็ค่อยตัดใบ เหมือนใบมะขามนี่แหละครับเราตัดโค้งไปก่อนแล้วค่อยตัดเป็นใบนี่ครับ นะครับจะดูหวานงานเราจะดูหวานขึ้น เหมือนกันครับข้างล่างก็ได้ เราก็เติมข้างล่างมานิดนึงนี่ครับ แล้วก็ตัดโค้งแล้วก็ตัด เป็นใบอ่อน ความเข้มของสีดำของปากกา permanent มันจะไปช่วยในการตัดสีครับ ทำให้งานเราดูคมชัดประณีตยิ่งขึ้น ครับนี่ เราเริ่มเป็นเหมือนงานพิมพ์เหมือนมืออาชีพแล้วใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวงานเพ้นท์เนี่ยมันจะไป มีเคล็ดลับกันอยู่ที่ในการลงสีอ่าส่วนอีกด้านหนึ่งลายอีกด้านหนึ่งถ้าตามถนัดนะครับหมุนได้เลย พอตามถนัดเราก็เอาลายด้านนี้กลับมาปั๊บ เราวางแผนไว้ว่าให้ลายอยู่ใกล้บริเวณนี้ไม่ใกล้ไม่อยู่ใกล้ตะเข็บมากแล้วก็ลงดอกเลยครับดอกเราจะเห็นว่าดอกด้านล่างเนี่ย ข้างๆใหญ่ดอกกลางมันดูเล็กนิดนึงเพราะฉะนั้น ดอกนี้เราจะให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย อ๋อครับ เห็นไหมครับว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนตามแบบ พยายามฝึกวาดหลายๆดอกนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นลายดอกไม้ ตรงไหนที่มันดูไม่ชัดซ้ำได้เลยครับ อ่า แล้วก็ดอกข้างๆ เราก็จะสามารถก๊อปดอกด้านบนเนี่ยมาไว้ด้านข้างได้ แต่เขียนให้มันเล็กลง ครับ อาจจะมีลูกเล่นนิดหน่อยคือเขียนให้กลีบมันกว้างขึ้นนี่ครับ เหมือนเป็นลายดอกมะลิของประเทศอังกฤษ ค่อยๆค่อยๆลาก เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่นะครับ ขณะที่ท่านว่าง อยู่ สามารถหยิบกระดาษเปล่าเนี่ยครับ ขึ้นมาลองหัดวาดดอกดูก่อนได้ วาดบ่อยๆให้มันอยู่มือให้มันเคยมือครับ พอถึงเวลาเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาในการร่าง เราจะทำได้เลย เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นศิลปินในการวาดภาพนะครับ พวกนี้อยู่ที่การฝึกฝนบ่อยๆ การใช้งานบ่อยๆ เราก็จะเริ่มเสียเห็นไหมครับ ขนาดของกลีบต่างกันนิดหน่อย เป็นคนละดอกเลย ทั้งๆที่พื้นฐานในการวาดเหมือนกัน อ่า เราเหลืออีกดอกหนึ่ง เพื่อที่จะได้เป็น เอ่อ มีเป็นยูนิค คือกระเป๋าแต่ละใบไม่เหมือนกัน เราก็จะวาดดอกที่มันไม่เหมือนดอกอื่นเลย สมมติว่า เราเป็นดอกตูมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้ามันมีรอยสะดุดมีอะไรเรา ซ้ำเลยครับ มีวาดเกินไม่ต้องตกใจของแก้แก้กันได้ ถ้าไม่ชัดเติมครับ ปั๊บ แล้วก็เนื่องเนื่องจากว่าทั้งสามดอกเนี่ย มันไม่มีการเชื่อมกัน จะเห็นว่าเห็นความสำคัญของยอดอ่อนแล้วครับ ที่เรานำมาใช้ก็คือ เราจะใช้ยอดอ่อนในการเชื่อมลาย ครับ นี่ครับ เราใช้ยอดอ่อนในการเชื่อมลาย ยอดไม้เนี่ยในการเชื่อมลาย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สวยเดินช้าๆครับ สีของปากกา permanent มันจะชัดขึ้น สีดำมันจะคมขึ้น สำหรับเคล็ดลับสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยมีความสำคัญครับ เพราะว่า กระเป๋าที่สามารถจะดูได้นานๆเนี่ยรายละเอียดมันต้องมีเยอะ มันจะดูไม่เบื่อ ถ้าทั้งหมดเนี่ยมีดอกแค่ดอกเดียวเราดูไม่กี่ครั้งก็เบื่อ เอาละครับขั้นตอนต่อไป เราจะเป็นการระบายด้วยสีเทียนส่วนการที่เขียนตัวหนังสือตรงกลางเราจะมาเขียนตอนท้ายครับ
Buddy, where you see me come so wanna pull me apart and I touch down. It's ready, me for ready for guitar bad. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, man.